สาธุการแด่พระบิดาพระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์จริงๆสำหรับวันนี้ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรอดที่พระเจ้าประทานให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย โดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์และโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้า ข้าแต่พระบิดาเราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเวลานี้ที่เราจะ เริ่มต้นที่จะเรียนพระธรรมมีคาด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง และเราคิดว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะเรียนพระธรรมมีคา ข้าแต่พระเจ้าเราจะจบในพระธรรมมีคาวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราที่เราจะเข้าใจในเรื่องการสรุปพระธรรมมีคาวันนี้ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรสำหรับบรรยากาศที่ดีขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงเคลื่อนไหวอยู่ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าแต่พระบิดาเราขอบคุณพระองค์อวยพรพี่น้องที่รับฟังที่จะเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์และจะเข้าใจในสิ่งที่พระองค์กำลังตรัสกับเขาขอบคุณสรรเสริญพระเจ้าครับพระองค์จึงมอบเวลาข้างหน้านี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เอาละพี่น้องครับเรามาพูดถึงพระธรรมมีคาด้วยกันนะฮะวันนี้ผมจะขึ้นบทสรุปนะฮะที่เราพูดมาแล้วมากมายนะครับแล้วก็คล้ายๆกับว่าวันนี้ผมจะพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะสรุปนะฮะจากนั้นก็ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องหลายคนอาจจะไม่มีบทเรียนนะครับแต่ว่าผมก็มีอยู่แล้วก็ที่ จอก็มีด้วยเหมือนกันนะครับ พี่น้องเรามาดูบทสรุปของพระธรรมมีคาด้วยกันในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วพูดมาหมดแล้วล่ะนะฮะแต่ว่าสรุปให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเองว่าพระธรรมมีคา พูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับพี่น้องบทสรุปของพระธรรมมีคานะครับ มีคาการกล่าว คำพยากรณ์นะครับภายใต้สถานการณ์เดียวกับอิสยาห์ อันนี้กำลังสรุปให้เราเห็นว่ามีคากับอิสยาห์เนี่ยรับใช้พระเจ้า ในฐานะการเป็นผู้พยากรณ์เนี่ยนะฮะในเวลาที่ใกล้เคียงกัน นะฮะหรืออาจจะในเวลาเดียวกันในบางช่วงนะครับฉะนั้น สถานการณ์ต่างๆพูดถึงในมีคาก็พูดถึงในอิสยาห์ด้วยเหมือนกันนะครับ มีคามีข่าวสารที่คล้ายคลึงกับอิสยาห์นะฮะนี่พระธรรมในบทเรียนบอกนี้นะ พี่น้องครับมีบางคนให้ข้อสังเกตนะจากบทเรียนบอกว่าขณะที่อิสยาห์รับใช้อยู่ในราชสำนัก นะสองคนนี้รับใช้ต่างกันนะอันนี้ เป็นความรู้นะไม่ได้กล่าวในพระคัมภีร์แต่ว่าน่าจะพี่น้องที่ไปศึกษามานะครับบอกว่า ส่วนอิสยาห์เนี่ยรับใช้พระเจ้าพยากรณ์ในราชสำนักกับผู้นำ ในเวลานั้นกษัตริย์ทั้งหลายนะครับ แต่ส่วนมีคาเนี่ยมุ่งรับใช้ไปที่ สามัญนะฮะคนทั่วไปนะฉะนั้นข่าวสารก็ใกล้เคียงกันและเวลาน่า จะเวลาเดียวกันด้วยนะครับฉะนั้นแต่ว่า คนที่ สองคนที่รับใช้พระเจ้าต่างกันอิสยาห์รับใช้ที่ไหนนะทบทวนหน่อย ในวังสำหรับพระราชสำนักนะครับและสำหรับมีคา ประกาศกับ คนทั่วไปสามัญนะฮะก็คนทั่วไป ฉะนั้นเราเห็นแผนการของพระเจ้านะครับข่าวสารของพระเจ้าทะลุทะลวงไปถึงทุกคนนะทั้งคนที่อยู่ในวังทั้งคนที่ไม่ได้อยู่ในวังในเวลานั้นนะครับฉะนั้นพี่น้องเราขอบคุณพระเจ้าเวลานี้พระเจ้าก็ยังทำแบบนั้นเหมือนกันนะครับ สำหรับ คนในวังก็ได้ยินข่าวประเสริฐของพระเจ้า นะฮะเวลานี้ก็ได้ยินเหมือนกันนะฮะพระเจ้าใช้บางคนพูดเรื่องข่าวประเสริฐกับคนในวังด้วยเหมือนกันนะฉะนั้นให้เราอธิษฐานเผื่อมากๆพระเจ้าทำงานนะฮะแล้วก็พระเจ้าจะนำต่อไปแล้วก็เวลานี้พระเจ้าก็ใช้กับคนสามัญทั่วไปนะพระเจ้าก็ใช้ผู้รับใช้ของพระเจ้าประกาศนะโอ้พระเจ้ามีผู้รับใช้ของพระเจ้าทุกที่นะครับทุกที่เลยนะ เมื่อล่าสุดนะเมื่อล่าสุดเนี่ยพอดีอาจารย์สติ๊ปกับครอบครัวผมก็มีโอกาสไปทานอาหารด้วยกัน อาจารย์สติ๊ปก็ถามผมว่า ผมเนี่ยมีนิมิต สมมติถ้าผมได้เป็นมิชชันนารีเนี่ยมีนิมิตที่ไหน ผมก็คิดไปคิดมาเพราะว่าผมไม่เคยมีความคิดเรื่องนี้เลยนะผมไม่เคยคิดว่าจะไปเป็นมิชชันนารีที่ไหนนะคิดไปคิดมานะ ผมก็คิดว่าถ้าไปได้นะไปลาวดีกว่า นะ เพราะอะไรเพราะภาษาเราไม่ต้องปรับเยอะนะใช่ไหมแล้วก็ ที่อยู่ในหัวเราเนี่ยนะรู้สึกว่าที่เราไม่ได้อันตรายมากนะ แต่จัสตินก็บอกว่า ทำไมไม่สนใจอะไรนะ กัมพูชา นะ ทีนี้พี่น้องต้องยอมรับลึกๆข้างในสมองของเราเนี่ยนะฮะ บางทีเรามอง คน กัมพูชาเนี่ยในรู้สึกว่าในแง่ที่รู้สึกว่าไม่ค่อยดีมันเรารู้สึกว่าเป็นคนโหดร้ายเรารู้สึกว่าเป็นคนที่รู้สึกว่ามันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกอย่างนั้นพี่เรารู้สึกอย่างนี้ไหมฮะกับกัมพูชาใช่ไหมถ้าพี่น้องจะให้พี่น้องเลือกไปพี่น้องไปไหนไปลาวกับไปกัมพูชา
ไปลาว
แต่พี่น้องรู้ไหมครับว่าจัสตินบอกคนกัมพูชานี่เขารักคนไทยมาก นะฮะ เขาบอกว่าทุกบ้านเนี่ยนะโอ้เต็มไปด้วยรูปดาราไทยนะฮะแล้วก็เขาสนใจคนไทยมากนะฮะ เราก็เห็นภาพอีกภาพหนึ่งว่าจริงๆคนกัมพูชาก็รักคนไทยมากนะแต่ในสมองของเราภาพที่เราเก็บไว้เนี่ยโอ้โหเที่ยวมากมึงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันบ้างอะไรบ้างนะเราก็คิดอย่างนั้น แต่ว่าน้องรู้ไหมครับว่าจัสตินบอกว่าที่นั่นเขาตอบสนองข่าวประเสริฐได้ดีมาก จัสตินมีเครือข่ายอยู่ที่นั่นนะฮะแล้วก็ <coughs> ไปรับใช้พระเจ้าเขาพาดร.สิงห์ชัยไป ดร.สิงห์ชัยอยู่ได้2 ชั่วโมงบอก เอาไปเถอะไปเถอะเราไป อะไรนะเวียดนามดีกว่านี่ไม่เอาแล้ว ดร.สิงห์ใจก็ไม่อยากจะอยู่ในกัมพูชาก็เลยพาไปที่เวียดนามนะฮะฉะนั้นพี่น้องครับคนไทยชอบเวียดนามลาวมากกว่ากัมพูชา แต่ว่าในความเป็นจริงคนกัมพูชารักคนไทยมากนะอันนี้พี่น้องเปลี่ยนความคิดนิดหนึ่งนะผมก็เริ่มเปลี่ยนนะฮะเพราะว่าปกติเราคิดว่าโอ้ยผมโหดร้ายมากนะเขาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขาอันวันนี้เลยว่าไปนะแต่จริงๆไม่ใช่ พี่น้องฉะนั้นที่ผมพูดเรื่องนี้ก็คือว่าพระเจ้าได้ส่งผู้รับใช้ของพระเจ้าเนี่ยไว้ทุกที่ พี่น้องรู้ไหมครับว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยนะฮะทั้งพื้นราบข้างบนบนดอยทุกที่เนี่ยมีผู้รับใช้ของพระเจ้าและมีคริสตจักรของพระเจ้านะนั่นหมายความว่าคริสตจักรของพระเจ้ามีทั่วประเทศทุกมุมนะอาจจะยังไม่ถึงทุกหมู่บ้านแต่ผมเข้าใจว่าตอนนี้ทุกตำบลน่าจะมีคริสตจักรของพระเจ้าในประเทศไทยแล้ว ใหญ่หรือเล็กหรือใหญ่ผมไม่ทราบแต่มี หรืออย่างน้อยที่สุดผมคิดว่าทุกหมู่บ้านคงมีคริสเตียนแล้วอย่างน้อย1 หรือ 2 คน เป็นเราเชื่อไหมครับเชื่อไหม นะ จริงๆบางทีเราบอกโอ้ต้องเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่จบพระคริสตธรรมเรียนจบมานะฮะแล้วก็ไปประจำเราก็คิดว่าเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแต่สำหรับในสายตาสายพระเนตรของพระเจ้าเนี่ยพี่น้องคริสเตียนถ้าอยู่ในหมู่บ้านนั้นก็ถือว่าเป็นผู้รับใช้พระเจ้าไปด้วยใช่ไหมนะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายก็เป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับใช่ไหม น้ำก็อยู่อะไรนะหมู่บ้านพุทธาเท่าไหร่นะฮะก็เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่นั่นผู้ปกครองบุญมากไม่เพียงแต่เป็นผู้ปกครองที่นี่เท่านั้นแต่ยังต้องไปเป็นผู้รับใช้พระเจ้าในหมู่บ้านแพรมาพรด้วยนะฮะเจียวก็สามโคกบ้างอะไรบ้างฉะนั้นพระเจ้าส่งเราไว้แต่ละจุดเนี่ยมันน่าสนใจมาก เราต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะ ตอนเราซื้อบ้านเราอธิษฐานหนักหนาแล้วพระเจ้าทำไมต้องให้เลือกตรงนี้ทั้งที่ที่อื่นเนี่ยเยอะแยะนะฮะแต่ทำไมต้องตรงนี้และทำไมเราต้องมาตกลงใจตรงนี้และทำไมเราต้องเลือกตรงนี้นะฮะพี่น้องรู้ไหมครับว่าเมื่อเราอธิษฐานพระเจ้าก็มองหาว่าคนนี้เหมาะกับที่ไหน ไม่ได้มองว่าเหมาะกับบ้านไหนนะครับแต่มองว่าคนคนนี้เหมาะกับชุมชนไหนที่จะไปประกาศนะฉะนั้นพี่น้องต้องเอาใจใส่และก็ทำหน้าที่การเป็นผู้ประกาศการเป็นผู้รับใช้พระเจ้าด้วยกันนะครับอาเมนไหม โอ้ขอบคุณพระเจ้านะครับพระเจ้าให้เราอยู่ในทุกหมู่บ้านนะครับพี่สมบัติก็อยู่ในหมู่บ้านสุขอะไรนะสุขพลักษ์นะฮะก็รับใช้ตรงนั้นไปนะครับ ของเรานี่ไม่เพียงเท่านั้นนะฮะในเอื้ออาทรนี่หลายที่ทะลุทะลวงเหมือนกันนะก็มีทุกที่นะฮะฉะนั้นขอบคุณพระเจ้า เราก็เห็นว่าพระเจ้าส่งคนของพระเจ้าไปอย่างนั้นนะฮะก็ในวังบ้างในกับพงสามัญทุกที่พระเจ้าก็ส่งผู้รับใช้ของพระเจ้านะ พี่น้องเรามาดูต่อนิดหนึ่งนะครับ มีคาเนี่ยเริ่มต้นข่าวสารในเรื่องของการพิพากษา นะฉะนั้นพี่น้องเรื่องนี้จริงๆหลายคนก็ไม่อยากจะฟัง นะเรื่องการพิพากษาของพระเจ้า <coughs> ที่จะมาถึงเนี่ย บางคนก็ไม่ชอบนะฮะเรื่องการพิพากษา แต่พี่น้องเชื่อไหมว่าวันหนึ่งจะเกิดการพิพากษาจริงๆใช่ไหม
จริง
อาเมนไหมครับ
อาเมน
ใครจะชะล่าใจเรื่องนี้ต้องกลับใจใหม่นะครับจะเกิดการพิพากษาแต่ว่าที่มีคาพูดนี่ไม่ใช่การพิพากษาในวาระสุดท้ายแต่เป็นการ พิพากษาคนยิวที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า และก็สิ่งนี้เกิดขึ้นและผ่านมาแล้วด้วย นะที่เรากำลังเรียนอยู่นี้ในขณะที่มีคาพูดเนี่ยการพิพากษายังไม่เกิดขึ้น แต่เมื่อผ่านไปในระยะหนึ่งนะฮะระยะเวลาหนึ่งพระเจ้านำการพิพากษามาถึงคนเหล่านั้นนะฮะพี่น้องเขาสังเกตว่าสมาเรียจะกลายเป็นเมืองที่ไม่มีอะไรดีมากไปกว่ากองสิ่งสลักหักพัง อันนี้เป็นการมองของนักวิชาการบางคนและการมองของผู้พยากรณ์ บอกว่าสมาเรียอยู่ที่ไหน สมาเรียอยู่ที่ไหนสมาเรีย
ทางเหนือครับ
ทางเหนือเป็นเมืองอะไรของทางเหนือ เป็นเมืองหลวง ของอิสราเอล ทางใต้เมืองหลวงคือ
ยูดาห์
เมืองหลวงของทางใต้ครับ <laughs> เยรูซาเล็มใช่ไหมเยรูซาเล็มนะ
เยรูซาเล็ม
พี่น้องรู้ใช่ไหมว่าสมาเรียเนี่ยคนยิวไม่ยอมรับคนสมาเรียชาวยิวไม่ยอมรับเพราะว่า
เป็นลูกครึ่ง ไปแต่งงานกับคนต่างชาติ
คนยิวไปแต่งงานกับคนต่างชาติฉะนั้นคนยิวไม่ยอมรับ
เกี่ยวกับ
พี่น้องขอบคุณพระเจ้าเมื่อวานนี้กำลังนั่งอ่านพระคัมภีร์อยู่ น้องชายผมที่ไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลเนี่ยโทรกลับมานะพอดีเมื่อวานเป็นวันสปาโตเขานะเขากำลังสปาโตอยู่เมื่อวานนี้นะฮะ ตอนเขาโทรมาเขาบอก11 โมงเช้าพอเราบ่าย 3:30นะฮะ เขาก็เล่าหลายอย่างที่ได้เห็นที่นั่นเกี่ยวกับพี่น้องชาวยิวนะ เขาก็บอกว่า ชาวยิวเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังไม่ค่อยคบยังไม่คบกับคนต่างชาติ นะฉะนั้นชาวยิวจริงๆเขาก็ไม่ค่อยมายุ่งกับพวกเขาที่เป็นคนต่างชาติที่ไปทำงานที่นั่นนะฮะ แกบอกว่าไม่เหมือนที่ไต้หวันนะไต้หวันเนี่ยโอ้ยเจ้า พวกคนจีนนี่มากินข้าวมานุ่งมานี่มานั่นแต่ที่นู่นโอ้ไม่มีใครมาเลยนะฮะอยู่กันแต่เราเท่านั้นนะชาวยิวจะไม่มายุ่งเกี่ยวอะไรกับเขานะฮะ แล้วเขาก็บอกว่าเดินไกลก็ไม่ได้ไปไหนไกลๆก็ไม่ได้นะสปาโตเนี่ยนะเขาก็พูดอย่างนี้นะเขาบอกว่าเขาอยู่ทางใต้ติดกับแม่น้ำ เมดิเตอร์เรเนียนอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้
ทะเล
ทะเลไม่ใช่แม่น้ำทะเลนะฮะเราก็ไปดูแผนที่นะฉะนั้น
ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
เขาบอกว่าอากาศก็พอๆกับบ้านเรานะครับก็ขอบคุณพระเจ้า ฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือพูดถึงว่าสมาเรียเป็นเมืองหลวงที่อิสราเอลเนี่ยยกให้เป็นเมืองหลวงนะฮะแต่ว่าชาวยิวไม่ยอมรับเพราะว่าสมาเรียเป็นลูกครึ่งนะฮะลูกครึ่งไกระหว่างชาวยิวกับคนต่างชาติแต่งงานกันมีลูกแล้วกลายเป็นสมาเรียฉะนั้นชาวยิวไม่ยอมรับนะฮะจนถึงสมัยพระเยซูคริสต์ชาวยิวยังไม่ยอมรับเขาเลยถูกไหมพี่น้องจำได้ใช่ไหมว่าพระเยซูไปนั่งสนทนากับผู้หญิงชาวสมาเรียคนหนึ่งนะฮะไม่เพียงแต่ชาวยิวตกใจนะครับชาวสมาเรียตกใจ ว่าพระเยซูคริสต์ที่เป็นชาวยิวเนี่ยมานั่งสนทนากับเขา นะฮะโอ้ทำให้เขารู้สึกว่าแปลกประหลาดและคนยิวคนนี้ไม่เหมือนคนยิวทั่วไปเห็นไหมพี่น้องจะเห็นว่าพระเยซูมีชีวิตที่แตกต่างจากชาวยิวทั่วไปแล้วพระเยซูคริสต์เข้าหานะฮะพวกที่ชาวยิวถือว่าเป็นคนสกปรกไม่สะอาดเนี่ยนะฮะก็คือชาวสมาเรียนั่นเองนะฮะฉะนั้นในตรงนี้บอกว่าเขาบอกเวลานั้นสมาเรียเนี่ยจะไม่ดีอะไรไปกว่ากองสลากพังคือนั่นหมายความว่าเกิดการทำลายเกิดขึ้นในเมืองหลวงของเขา เพราะพวกเขาไปปฏิบัติรูปเคารพอันนี้ที่สำคัญนะพี่น้อง เมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าเนี่ย ตลอดพระคัมภีร์เดิมเนี่ยนะฮะพระเจ้าสู้รบกับเขาพระเจ้าลงวินัยเขาพระเจ้าทำนู่นทำนี่ให้กับอิสราเอลมากมายเนี่ยนะฮะที่ลงวินัยบ้างพิพากษาบ้างเพราะว่าเหตุผลก็คือเขาไปเกี่ยวข้องกับรูปเคารพ ฉะนั้นเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยเรารู้สึกว่าต้องจดจำเรื่องนี้อย่างดี นะฮะ ดูเหมือนในพระคัมภีร์พระเจ้าเอาจริง และพระเจ้ารู้สึกซีเรียสกับเรื่องนี้มาก นะฮะถ้าคนของพระเจ้าเกี่ยวข้องกับรูปเคารพ นะฮะเมื่อไหร่นะฮะพระเจ้ารู้สึกว่า ซีเรียสกับเรื่องนี้มาก นะฮะเพราะว่าอะไร เพราะว่าการไปเกี่ยวข้องกับรูปเคารพหมายถึงการ เอาความรักหรือหัวใจของเราที่มีต่อพระเจ้าเนี่ยไปให้อีกคนหนึ่ง นะฮะจากนั้นพี่น้องครับคริสเตียนเนี่ย ชาวยิวนี่พระเจ้าตรัสว่าเมื่อเขาเกี่ยวข้องกับรูปเคารพแล้วเนี่ยนะ ชีวิตของเขาจะรับการลงโทษจากพระเจ้าอันนี้ผมพูดถึงในพระคัมภีร์เดิมนะครับพระคัมภีร์เดิมเป็นอย่างนั้นจริงๆเริ่มต้นตั้งแต่สมัยโมเสสที่ขึ้นไปอยู่บนภูเขาแล้วก็หลังในข้างล่างเนี่ยนะตรงข้างล่างตรงนั้นอาโรนก็นำชาวอิสราเอลทำรูปวัวใช่ไหมแล้วก็กราบไหว้เอาวัวเนี่ยมากราบไหว้นะวัวทองคำบ้างอะไรบ้างแล้วมาทำแล้วกราบไหว้ พระเจ้าสั่งโมเสสที่นั่งอยู่ต่อหน้าพระเจ้าบอกว่าโมเสสให้รีบไปเลย โมเสสให้รีบลงไปแล้วก็ให้ไปจัดการคนเหล่านี้ให้หมด ในความตั้งใจของพระเจ้าพระองค์ต้องการจะประหารเขาทั้งหมดในที่นั้น เราเห็นไหม นี่คือความตั้งใจของพระเจ้าในเวลานั้นพระเจ้าต้องการจะประหารชีวิตทั้งหมดของชาวยิวชาวฮีบรูที่ออกจากอียิปต์ในเวลานั้นที่เกี่ยวข้องกับรูปเคารพ นะฮะแต่ขอบคุณพระเจ้านะครับโมเสสได้ต่อรองไว้ก็เลยรอดในบางส่วน ไม่งั้นวันนั้นตายกันหมดแน่นะอันนี้สรุปมานะฉะนั้นพี่น้องครับการไปเกี่ยวข้องกับรูปเคารพไม่ได้เป็นเรื่อง ที่ ทำเล่นๆได้ หรือเราทำครั้งเดียวไม่เป็นไรนะอันนี้ไม่ได้นะฮะไม่ได้ฉะนั้นขอให้เรามีจุดยืนนะฮะดาเนียลก็เหมือนกัน นะฮะ ดาเนียลก็มีจุดยืนที่ไม่กราบไหว้ปฏิมากรเหมือนกันนะฮะฉะนั้น <coughs> คนเหล่านี้เนี่ยพระเจ้าก็ดูแลเขานะ พระเจ้าก็ดูแลเขาเมื่อเขายืนหยัดในความรักของพระเจ้าพระเจ้าก็ดูแลเขาปกป้องเขานะฮะ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับดาเนียลด้วยเหมือนกัน ให้เรามาดูต่อยูดาห์จะรอดพ้นจากการพิพากษาที่เกิดกับอาณาจักรฝ่ายเหนือเนื่องจากอัสซีเรียรุกรานนะแต่มีคาต้องเสียใจอย่างมากเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับสมาเรียจะเป็นเหตุการณ์เช่นเดียวกับที่จะเกิดขึ้นกับยูดาห์ นะ นั่นหมายความว่าถามไม่หนึ่งพี่น้องเผื่อพี่น้องจำได้ภาพรวม ทางอิสราเอลกับยูดาห์นี่ทางไหนไปเฉลยก่อน เราเรียนมาเยอะแล้ว
อิสราเอล
อิสราเอ
อิสราเอลไปก่อน
ลไปก่อนเพราะว่า อะไรครับ
เพราะว่าไม่เชื่อฟังพระเจ้า
ไม่เชื่อฟังพระเจ้า อิสราเอลไปก่อนกี่ปี จำคร่าวๆได้ไหม
120 ปี
มากกว่านั้นหน่อย
150 ปี
ประมาณ200 ปี นะ อิสราเอลถูกจับไปถูก ประเทศไหนที่จะ ที่มาบุกเข้ามาที่อิสราเอล
อัสซี เรีย
อัสซีเรียนะครับโอเคก่อน200 ปีถูกไหมนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นยูดาห์อยู่รอดไปนานพอสมควรแต่หลังจากนั้นยูดาห์คนที่อยู่ในยูดาห์ก็มีชีวิตเหมือนกับคนที่อยู่ทางเหนือ ฉะนั้นพระเจ้าก็ทำกับคนที่อยู่ในยูดาห์เหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหมก็ให้ใครมากวาดต้อนไปเป็นเฉลย
บาบิโลน
บาบิโลนนะฮะฉะนั้นเราขอบคุณพระเจ้าบาบิโลนตอนนี้มีชื่อบาบิโลนนี้ไหมในโลกนี้
ไม่มี
ไม่มีพระเจ้าลบชื่อที่ไปในพระธรรมอะไร อันนี้งงนะถามนี่ถามยิ่งงง
เอเซเคียล
ฮะ
เอเซเคียล
เอเสเคียลที่ในอิสยาห์ก็พูดถึงนะครับพระเจ้าเพราะว่าบาปของบาบิโลนนี่กองขึ้นไปถึงพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะลบชื่อบาบิโลนออกนะครับจากแผนที่ของโลกนี้แล้วจะไม่มีใครกลับมาให้มีชื่อบาบิโลนนี้ได้อีกนะฉะนั้นจนถึงทุกวันนี้ก็ไม่มีชื่อนี้ นะทุกวันนี้ก็ไม่มีชื่อนี้นะฉะนั้นนั่นคือลบไปจากแผนที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าบาบิโลนนี่ มีความบาปเยอะนะครับ บาบิโลนอยู่แถบไหน เคยถามแล้วถามอีก
ตะวันออกกลาง
ตะวันออกกลางอย่างเช่นประเทศ
อิรัก
อิรัก
อิรักอิหร่านถูกไหมนะนีนาเวก็อยู่แถวนั้น
มีนาเวด้วย
นีนาเวก็อยู่แถวนั้น
มีนาเวด้วย
นีนาเวก็อยู่แถวนั้นนะครับฉะนั้นพี่น้องเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ผมมีอะไร5 นาทีนะฮะ พี่น้องกล่าวถึงเหตุผลที่ยูดาห์ถูกพิพากษาซึ่งรวมถึงความบาปมากมายต่ออิสราเอลนะฮะจากนั้นมีคากล่าวล่วงหน้าถึงการเสด็จมาพิพากษาบรรดาผู้นำนะนี่อย่างที่มีคาพูดถึงเรื่องผู้นำมากนะครับพูดถึงผู้นำผู้ปกครองนะครับแล้วก็ต่อผู้พยากรณ์เท็จที่นำประชาชาติออกห่างจากพระเจ้าผู้พยากรณ์ทำผิดแบบไหนที่เราเรียนมา ผู้พยากรณ์ทำผิดในแบบในแง่ไหนของผู้พยากรณ์ในเวลานั้น
พยากรณ์เท็จ
พยากรณ์เท็จ
กราบไหว้รูปเคารพ
ผู้พยากรณ์เข้าไปรูปเคารพนะฮะ รู้สึกว่าเมื่อเราที่เราเรียนมาในพระธรรมมีคาบทที่3เนี่ยเราเห็นว่าผู้พยากรณ์เหล่านี้ก็พยากรณ์เพื่อตัวเองถูกไหมพยากรณ์เพื่อตัวเองพยากรณ์ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะฮะเสร็จแล้วก็เอาพระนามของพระเจ้ามาอ้างในสิ่งที่ตัวเองพยากรณ์ถูกไหมฮะถูกไหมที่ผมได้พูดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะคือหมายความว่าเอาพระเจ้ามาอ้างให้มันชอบธรรมกับคำพยากรณ์ของเขาพี่น้อง ผู้พยากรณ์แบบนี้เวลานี้ก็มีเยอะนะครับ นะบางทียกข้อพระคัมภีร์มาสักข้อหนึ่งแล้วก็มันตอบสนองความต้องการของตัวเองก็โอ้ยพูดไปนั่นน่ะนะพูดไปนะฮะบอกว่านี่พระคัมภีร์เนี่ยตอบมันถูกต้องกับพระคัมภีร์ที่พระคัมภีร์ได้รับรองคำพูดเขาแต่จริงๆข้างในลึกๆในใจเขาเนี่ยมีบางอย่างที่เป็นเรื่องส่วนตัวเขาแฝงอยู่แต่เอาพระคำมาอ้างเพื่อจะให้คำพูดตัวเองชอบธรรมโอ้อันนี้เราพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยให้เราสัมผัสได้นะคนแบบนี้มีเยอะเหมือนกันนะฉะนั้นพี่น้องครับบางทีเนี่ยเราใช้พระคำของพระเจ้าบางทีเราเอาพระเจ้ามาอ้างเพื่อให้ตัวเองชอบธรรมเอาพระเจ้ามาอ้างเพื่อให้คำพูดตัวเองเนี่ยดูดีนะฉะนั้นแบบนี้ไม่ได้ผู้พยากรณ์เท็จในเวลานั้นก็ทำแบบนั้นเหมือนกันเขาก็พยากรณ์ไปตามที่เขาคิดนะฮะแล้วก็เอาพระคำเอาพระเจ้ามาอ้างนะโอ้อย่างนี้ไม่ได้นะฮะอย่างนี้ไม่ได้ฉะนั้น ไม่ทราบว่าเวลาเราจะพูดอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ บางทีเนี่ยแค่เราเริ่มต้นก็ผิดแล้วนะ เราอยากจะพูดเรื่องนี้ ก็เลยไปหาข้อพระคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกับนี้มาอ้างนะฮะแต่จริงๆเริ่มต้นเนี่ยคืออยากจะพูดเรื่องนี้ นะหรือว่า ถ้าเราเริ่มต้นอย่างนั้นผิดแล้วนะฮะถ้าเราคิดว่าเราอยากจะพูดเรื่องนี้ก็เลยเอาพระคัมภีร์มาอ้างเพื่อจะพูดให้มันได้จุใจไม่ใช่ แต่ถ้าเราเริ่มต้นที่บอกว่าเมื่อเราเห็นพระคำของพระเจ้าแล้วเราอยากจะสื่อบางอย่างอันนี้โอเคนะแต่ไม่ใช่ตัวเองอยากพูดเรื่องนี้ก็เลยไปเอาพระคัมภีร์นู่นพระคัมภีร์นี่มาเพื่อจะมารับรองคำพูดตัวเองเนี่ยอันนี้ผมว่าเลิกทำนะเพราะว่าพระคัมภีร์ไม่ได้สนับสนุนแบบนั้นนะครับโอเคฉะนั้นมาพูดถึงเรื่อง ผู้พยากรณ์นะฮะที่นำประชากรของพระเจ้าเนี่ยหลงทางออกไปจากทางของพระเจ้าแล้วก็ ต่อเมืองรวมถึงพระวิหารด้วยนะครับซึ่งทุกคนได้รู้และเห็นซากการทำลายนี้เป็นเวลานับศตวรรษต่อมาในสมัยเยเรมีนะฮะฉะนั้นถูกทำลายจริงๆต่อมาเมื่อคำพยากรณ์เหล่านี้จบลงนะฮะพระเจ้าได้ส่งคนอัสซีเรียมาทำลายจริงๆกับเมืองนี้นะครับ พี่น้องมีอะไรนิดหนึ่งผมย่อมาตรงนี้นะสิ่งที่มีคาได้พูดทิ้งท้ายไว้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก นะ มีคาพูดถึงเรื่องอะไรครับ พูดถึงเรื่องอะไรการส่งพระเมสสิยาลงมา การส่งพระเมสสิยาพี่น้องพระเมสสิยาหมายถึงใคร
พระเยซูคริสต์
พระเยซูคริสต์ พี่น้องรู้ไหมครับว่าการทำนายของมีคา อิสยาห์นะได้สำเร็จแล้วตอนนี้ ใช่ไหม อันนี้การทำนายมา ครั้งที่หนึ่งของพระเยซูคริสต์ นะโอ้ในเวลานั้น มีผู้พยากรณ์แล้วรู้สึกว่าไม่อยากจะเชื่อว่าพระเยซูว่าที่เขาพูดถึงในนี้เนี่ยจะมานะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นฉะนั้นพี่น้องครับรู้ไหมว่านิดหนึ่งนะครับชาวพวกเราเนี่ยตอนนี้รอการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูถูกไหม
ถูกต้อง
แต่พี่น้องรู้ไหมครับชาวยิวกำลังรอคอยการเสด็จมาของพระเยซูครั้งแรก ชาวยิวเป็นแบบนั้น ครั้งที่ผ่านมาไม่เอาต้องครั้งที่สองฉะนั้นพระเจ้าก็ดูเหมือนว่า จะมา อย่างที่ชาวยิวคาดหวังเหมือนกันในครั้งที่สองนะสำหรับครั้งที่หนึ่งชาวยิวไม่ยอมรับนะแต่ครั้งที่สองเนี่ยนะครับพระเยซูมาอย่างฤทธานุภาพอย่างที่ชาวยิวรอคอยนี่ชาวยิวรอคอยนี่นะฉะนั้นชาวยิวรอคอยพระเมสสิยาแบบมาแบบจอมทัพมาแบบเป็นกษัตริย์มาแบบเป็นผู้มีอำนาจนะฮะมาแบบพระสิริเต็มรูปแบบของพระเจ้านะฮะชาวยิวกำลังรอคอยพระเจ้าพระเยซูคริสต์พระเมสสิยาแบบนั้นฉะนั้นมาครั้งที่สองพระเยซูมาแบบนั้นแน่นอน เห็นไหม นะมาครั้งที่หนึ่งอาจจะตอบสนองกับพวกเราก็ได้มาครั้งที่สองตอบสนองตรงใจกับชาวยิวเรียบร้อยเลยนะเพราะว่าชาวยิวกำลังรอคอยพระเมสสิยาแบบนั้นนะโอเคฉะนั้นการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์พี่น้องมั่นใจไหมครับ
มั่นใจ
ไหนยกมือหน่อยยกมือหน่อยมั่นใจยกมือหน่อยโอ้ใครมั่นใจ รอพระเยซูอยู่ขอบคุณพระเจ้านะครับถ้าพระเยซูมาวันนี้พร้อมจะไปไหมใครยกมือหน่อยยกมือหน่อย
ไปเลย
ใครที่พร้อมจะไปแล้วโอ้ขอบคุณพระเจ้าเมื่อพระเยซูมานะครับเราจะกลับไปอยู่กับพระเจ้าของเรานะฮะฉะนั้นถามก่อนว่างานคุณเสร็จหรือยัง <laughs> งานคุณที่พระเจ้ามอบหมายแต่เสร็จที่ยังมัวแต่จะกลับอย่างเดียว ให้เคลียร์งานของเราก่อนนะเมื่องานของเราเสร็จแล้วเราก็จะกลับแน่นอนพี่น้องรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้ ศาสนาจารย์คนหนึ่งในสภาคริสตจักรได้เสียชีวิตพี่น้องที่อยู่ทางเหนือน่าจะรู้จักอาจารย์ บุญส่ง ที่เป็นศิษยาบาลคริสตจักรที่หนึ่งที่เชียงราย นะอาจารย์ได้จากไปอยู่กับพระเจ้าเรียบร้อยแล้วอาจารย์บุญส่ง
นามสกุลอะไร
แดน ไม่ชื่อ แดงหรือแดง แดงเรือนนะ จากไปแล้วนะขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
แสดงว่างานอาจารย์เสร็จแล้ว พวกเราที่ยังไม่ไปแสดงว่างานยังไม่เสร็จนะเราต้องทำงานของพระเจ้าให้เสร็จนะครับฉะนั้นพี่น้องเราขอบคุณพระเจ้านี่เวลาหมดแล้วนะจริงๆผมจะพูดเรื่องการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์นิดหนึ่งแต่ว่าเวลาของเราหมดแล้วเอาละพี่น้องไปอ่านในพระธรรมของพระเจ้าแล้วกันนะการเสด็จมาพระเยซูของพระเยซูคริสต์ครั้งที่สองมาแน่นอนสถานการณ์เริ่มให้แล้ว ใกล้เคียงแล้วนะฮะแผ่นดินไหวเกิดขึ้นแล้วสงครามก็มาเกิดขึ้นความแตกแยกเกิดขึ้นการดานอาหารเริ่มเข้ามาแล้วนะครับโอ้แผ่นดินไหวใหญ่เกิดขึ้นนะฮะเมื่อไม่กี่วันนี้ก็อำเภอพานหมายไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะก็ขอบคุณพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่เราได้สรุปพระธรรมมีคาขอพระเจ้าอวยพรให้เราได้เข้าใจ ในบางสิ่งที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์พระบิดาเจ้าเพื่อเราจะสอนเพื่อพระองค์จะสอนให้เราได้เรียนรู้บางสิ่งที่เราจะดำเนินชีวิตกับพระองค์ในปัจจุบันนี้ขอพระองค์ทรงนำเราอธิษฐานขอพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน